เออละดิสูง อยากไงบ่น ฮะอยากไงบ่
อยากหยุดไว้แค่นี้ล่ะ
ตี
<laughs>
อยากไงบ่อยากกินอยู่คุณแม่น้อยจากนครศรีธรรมราช
คุณแม่แป๊ะ
โอ้ยใจเย็นครับอยากกินอยู่ครับ
โอ้ยตกใจเบิด สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มาแอบดูมิ่งนะคะ นั่งเบิ่งเพิ่นเล่นอยู่ไกลๆพี่ เล่นผู้เดียวก็ดื้อผู้เดียวล่ะค่ะนั่น เบิ่งเด้อค่ะเด้อพุ่น มาดูความป่วนความซ่าของผมครับ เข้ามารับชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดูนะคะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ดูลูกชายนะคะนี่ ว่าจะปล่อยเดี๋ยวให้พ่ออ้วนทำความสะอาดเสร็จก่อน จังสันบ่ได้เฮ็ดหยัง ต้องนำเพิ่นผู้เดียว แม่นบ่ แม่นบ่ครับ อืมเอ้ย ความสุขของผมครับ อีกอย่างวันนี้ คุณตาก็บ่อยู่บ้าน พ่อเปาก็ไม่มา เอ้ย เอาละเว้ย เอาละว่ะ มาพ่ออ้วนคนเดียวครับ โอ้ย ยามใดสิมาปล่อยลานี่ จักสิสิท่านสร้างหน่อยหรือบ่ท่าน เดี๋ยวมารอชมกันนะคะ ตอนนี้ขออนุญาต ทำความสะอาด ของแม่เขาก่อน อืม นี่ โชว์ครับ โชว์ครับ โอ้ ลำอ้อย ลำอ้อย <laughs> เสียงตดไหม เมียงมาตดใส่กล่องคักแน่แถมเมียง หึ คักแท้ เสียงเพิ่นผายล่มแหม่ เป็นขบวนเลยแล้ว <laughs>
กินพิซซ่าพี่ เดี๋ยวน้ำไม่ไปหากินก่อนเดี๋ยว
หลักสายยางมาเลย
ทำความสะอาดก่อน
เครียดให้แม่อย่างนอ สงสัยสิได้วิชาเสกไส้จากศิษย์พี่มาและเด้อค่ะนี่
เจ๊จะบอก
เสกไส้ใส่แม่หรอวังหันนี่ โอ้ย
เฮ้ยระวังระวังหลังเลยนะ
พุ่น ไหลหาดกันอีหลีค่ะ คักแท้เต้าเฮ้อ แบบไหนที่พี่ดาวทำนี่มิ่งก็จะเลียนแบบครับ ก๊อปปี้เลยมิ่งว่ะ มาเด้อมาเด้อมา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 เด้อมาเด้อมามามา เซ้ย มิ่ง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  วัยรุ่นนมเม็ดมาเร็วเร็ว กินบ่นี่นมเม็ดนี่ มาแล้ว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  ลาซอยบ่ครับ มามาลาสิซอยครับ เอาขาดมาเลยครับ
ยัง ยังก่อนยังก่อน
ขาดมาลาสิสิเก็บซอยครับ
ยัง ยังนี่อุ้ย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  พ่อยังความสะอาด นี่บอล แม่อย่าไปยุ่งกับเพิ่นสิเฮ็ดความสะอาดเพิ่นมา
อืม
ไอ้แม่บอกว่า
เดี๋ยวก็สิถึกดึงหู
หืมหืมหืมหามีไป หามีไปลูกไปไป
มามาเอาบ่นี่นมเม็ดนี่เอาบ่นี่ บ่ได้ถือมาแหม
เบิ้งเบิ้งเบิ้งมาแล้ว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 
โอ้ยคือสิเก่งแท้น้อ
เกี่ยวกับวนไร รู้จักกระบวนไหมครับ
เศร้าไว้เลย ตูดใครวะ ตูดอ้วนๆใครวะเนี่ย <laughs> จับกับบ่ได้เอ้ย จับแน่จับแน่ จับตูดอีกก่อน จับตูดอีกก่อน อย่ามาจับดากเด้อว่าซั่น เครียดแล้วเครียดแล้ว เอาอีกแล้ว เข้าเต้าอีกแล้วครับ นั่น ท่วงก็บ่ได้ เอาต่อเลยครับ ตามสบายเลยครับ ลูกพี่ครับ โอ้ย อยากอาย อยากอาย อย่ามาเบิ่งใกล้หลายแม่ล่ะ อยากอายก็เป็นได้นี่ โอ้ย บ่กล้าเข้าใกล้ปานใดดอกค่ะ ยืนดูอยู่ไกลๆ ห่างๆก็ได้เนาะ โอ้โห จักว่าลาก จักว่าแก่ จักว่าลาก จักว่าแก่อีหยังมาเนาะพุ่น โอ้ย สิมานอน สิมาเฮ็ดจั่งใด
นอนรอลูกชายก่อน
โอ้
อยากกินไม่ก็ต้องหาเมื่อมาแล้วมาแล้ว
นั่น <laughs>
นอนลง
เห็นกระเป๋าเสบียงมาเหรอ
นอนลง นอน
ออกจากเต้าเลยค่ะ
อย่านอนทับแม่นอนพุ่นแม่เออนอนพุ่นลงเออลงไปดิ
นมครับนม
ครับก่อน ไปดิ
นมเม็ด นมเม็ด โอ้โห
นั่นแหละ บอกกันเนี่ยอย่า
สบายเนาะ
อย่าพูดเราคุยกันหน่อยเราอย่ากินเยอะเราคุยกันหน่อยโอ้ไม่ใช่ เรากินด้วยก็ได้เราจะเราจะคุยเยอะ หืม หืม
กินแน่อย่าเว้าหลายเพิ่นว่า
อืม กินเนี่ยจะบอกหลาย
ตรงข้ามกันเนาะ
กินเนี่ยจะบอกหลายจังกินเนี่ยจะบอกหลายอย่าอย่านอนทับพ่อ ไม่หรอก บอกนั่งเลยดิ อย่านั่งทับนั่งเลยดิ เออลูกเออละดิสูง อยากไงบ่นี่ ฮะอยากไงบ่
อยากหยุดไว้แค่นี้ล่ะ
ตี
<laughs>
อยากไงบ่อยากกินอยู่ ครับก่อนสูงก่อนดิสูง สูงก่อนสูง
อ้าว
ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณพ่อแม่พีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณ ที่มีความรักความเมตตาต่อมิ่งนะครับที่ได้ส่งคะแนน โหวตมาให้มิ่งนะครับ ตอนนี้คะแนนของมิ่งเต็มแล้วนะครับ ก็ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ครับ จากทางไกลแล้วก็จากในประเทศครับผม
ทั้งในและนอกประเทศนะคะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ทางในและนอกประเทศนะครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่เล็กเพอร์กินจาก อเมริกาค่ะ แม่อ้อยจากสวิตเซอร์แลนด์ แม่หญิง
แม่หญิงครับ
เยอรมันค่ะ
ครับแม่หญิงจากเยอรมันครับแม่กุสุมา
คุณแม่กุสุมาจากเยอรมันค่ะ
พุทธมั่นนะครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณสูงครับ
ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับ
แล้วก็
คุณแม่หนึ่งครับคุณแม่หนึ่ง
ที่บ้านเรานะคะ เยอะเลยค่ะ
บางบางท่านก็
คุณแม่วรรณาคุณแม่หนึ่งนะคะ อ่า
คุณแม่หนึ่งครับ คุณแม่ปุ้มนะครับ แล้วก็คุณแม่น้อยจากนครศรีธรรมราช
คุณแม่แปะ
โอ้ใจเย็นครับ
โอ้ยตกใจเบิด
ไปกินอยู่ครับหลวงพี่
<laughs> แล้วก็อีก หลายๆท่านนะคะอาจจะ
นั่งลงดิ นั่งลงนั่ง
จำชื่อเสียงเรียงนามไม่ได้นะคะ
เออ
แต่ก็ขอบพระคุณจากใจค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่มีความรักความเมตตา
คุณคุณแม่กบ
อ่า คุณแม่กบด้วยนะคะ
คุณแม่กบนะครับขอให้สมหวังปรารถนาครับจงประสบความสำเร็จนะครับ อุ้ย อะไร นอนเลยดิขอบพระคุณอีกท่านนึงนะครับคุณ แม่พัชนีนะครับคุณแม่นาครับผม ตอนนี้ ท่านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงนะครับก็ขอให้ท่านปลอดภัยนะครับทุกท่านนะครับทั้งครอบครัวขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับคุณแม่นานะครับ ผู้ที่มีความรัก ความเมตตาต่อชาวช้างนะครับ โอ้ย
เอากล้วยเข้าปากสิ
อากล้วยเข้าปากอากล้วยเข้าปาก
เอากล้วยเข้าปากก่อน กล้วยเข้าปาก นมเม็ดเข้าปาก
เอา เอ
เออ
อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
พี่ดูบ่ นั่งดี
กดซับสไครบ์
ครับก่อนสูง
กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลงดิ
ขอบคุณความรักความเมตตาที่มี
บ่ให้นอนจะนอนลูกจะนอนพัง
ให้กับ
มันพังของพ่อ
น้องพายน้อยมิ่งมงคลนะคะ แม่พังหางดีและทุกคนในครอบครัวของเราค่ะ มาพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ลุกขึ้น ลุกขึ้นสูง